สวัสดีครับพบกับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมมาในชุดครับเสื้อกีฬาทีม liverpool ครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูครับสิ่งที่ผมเริ่มเพิ่งเริ่มสะสมนะครับ จริงๆว่าเขามีกันมาตั้งนานแต่ผมเพิ่งเริ่มสนใจและสะสมก็คือการ์ดฟุตบอลนะครับ เจ้าตัวนี้ครับ การ์ดฟุตบอลน่ะต้องบอกก่อนนะครับว่า มีหลากหลายราคาครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีราคา มีที่หลักๆที่เขาสะสมกันก็เป็นพานินี่กับท็อปนะครับแต่ตัวเนี้ยที่เป็นเหมาะกับรุ่นเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มสะสม สตาร์ท เป็นชุด starter เลยนะครับ เพราะว่ามีราคาที่ จับต้องได้ครับ ไม่แพงมากนะครับผม นี่ครับก็คือ การ์ดฟุตบอลท็อปครับ รุ่นนี้ครับ MatchAttax ครับ นี่ นี่เป็นชุดสะสม starter นะครับ MatchAttax นะครับ ซึ่งมีราคาที่จับต้องได้ที่ผมบอกนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกวันนี้เราเอามาให้ดูชุดหนึ่งก็คือ ชุดที่เป็นสมุดสะสมนะครับ ข้างในซองนี้มีอะไรบ้างไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นชุด Mega Tin นี่เป็นกล่องเหล็กครับ Mega Tin กล่องเหล็ก ใหญ่นะครับ แล้วก็กล่องเหล็กเล็กนะครับ mini tin แล้วก็ตัวการ์ด นี่ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับว่า ข้างในนั้นมีอะไรบ้างนะครับ หรือว่าเป็นมีการ์ดแบบไหนบ้างนะครับ ครับผมเราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ครับ อ่าให้ดูกล้องใหญ่อันนี้เป็นชุดนะครับ Starter Pack ครับ ข้างในก็จะมีสมุดสะสมนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันแบบเร็วๆกันเลยนะครับ เราแกะออกมา ซองใครจะเก็บก็ได้ครับ แต่ว่าบางทีมันแกะยากครับ อ้าว นี่ครับ นี่เรามาดูการ์ดข้างในครับผม ข้างใน Starter Pack เนี่ยครับ ก็จะมี checklist ครับ เขาเรียกว่า checklist นี่ครับ เห็นไหม checklist รายชื่อครับว่าในมาการ์ดของ MatchAttax Season สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เนี่ยมีทีมอะไรบ้างนะครับ นี่มี checklist ให้นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น Official ครับผมให้ดู เป็นสมุดนะครับ แนะนำว่าเออแต่ละการ์ดเนี่ย มีอะไรบ้างอะไรเป็นเป็นหนังสือเป็นเล่มครับ สีขาวดำครับ พร้อมนะครับ นี่ จากนั้นครับเป็นแฟ้มสะสมครับทุกคนนี่เป็นแฟ้มสะสมการ์ดครับ เราสามารถเอาการ์ดเข้าไปใน ซองเหล่านี้ได้ครับเราเปิดการ์ดได้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ต่อไปครับ นี่ จะบอกว่าการ์ดที่หายากก็คือการ์ดแบบอย่างนี้ครับเป็นการ์ดโล่นะครับแล้วก็ การ์ดลายเซ็นครับทุกคน ลายเซ็นของนักเตะนะครับ อันนี้ได้เป็น on card นะครับ ส่วนแล้วก็รัดชิ้นส่วนเสื้อผ้านี้หายากมากครับ อันนี้ก็เป็น รูปแบบให้ดูนะครับว่าเป็นโปสการ์ดใหญ่นะ อ๋อไม่ใช่รูปแบบผมว่ามันน่าจะมีการเล่นการ์ดเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีโปสการ์ดนี่ครับ ใบใหญ่ แล้วก็ข้างหลังก็มีแบบเหมือนเป็นทีมครับ player หนึ่ง player สองสู้กัน อย่างนี้ ให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับแต่ว่าเราจะมาสะสมการ์ดกันก่อน ในสมุดก็จะมีประมาณนี้ครับและในสมุด ในแพ็คสะสมครับก็จะแถมการ์ดให้สาม สามซองนะครับ อันนี้อ่า นี่ครับการ์ดสามซองให้เราเปิดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของ Starter Pack ครับสะสม ต่อไปเรามาดูครับกล่องนี้ครับ Mega Tin อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า Mega Tin เนี่ยเป็นกล่องแรกที่ผมซื้อนะครับแล้วก็ ผมก็ได้ แกะเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะให้ดูครับเป็นกล่องเหล็กสวยงามครับดูครับ เป็นกล่องเหล็ก ใช้ได้ครับข้างในครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ Mega Tin เนี่ยเขาจะมีสี่แบบ จะมีแถมการ์ดพิเศษแบบนี้ครับเอบาเบ้ผมซื้อรุ่นเอบาเบ้มาเขาจะมีพวก การ์ดพิเศษแบบ พวกเฟิร์นอ่าบูเนอร์เฟอร์นันเดสอะไรอย่างเงี้ยใครอยากได้ก็จะตามไปสะสมเอานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ในการ์ดเมกาในกล่อง Mega Tin เนี่ยจะมีอะไรบ้างดูดูดูครับการ์ดครับ จริงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเนี่ยการ์ดพิเศษเอ็มบัปเป้นะครับที่เขาแถมมาครับ แล้วอันนี้เป็นการ์ดสีทองต่างๆครับรูปแบบการ์ดก็จะไม่มีอะไรมากครับนี่ครับสวยงามครับ สะสมจะเป็นการ์ดบางทีก็จะได้เป็นการ์ดคริสตัลแบบนี้ครับนี่สวยงามวิบวับครับ อ่านี่ก็จะเป็นการ์ดลายเซ็นแบบปั๊มนะครับ นี่ จะเป็นลายเซ็นปั๊มนะครับตรงนี้คอลเลกชันของลายเซ็นปั๊ม อันนี้ก็อาจจะมีราคาที่ไป trade กันนะครับของรุ่นนี้ก็จะเป็นการ์ดต่างๆครับ นี่ อยากได้นักเตะดังอยากได้ อยากนักเตะที่เราชื่นชอบอะไรที่เราจะสะสมก็ได้ครับผมได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับใบนี้ครับ น่าจะมีราคาตีคร่าวๆน่าจะหนึ่ง ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทครับประมาณแต่สวยมากครับอันนี้อ่าผมแฟนทีมหงแดงอยู่แล้วครับไม่พลาดนะครับ นี่ผมก็ได้การ์ด ลายเซ็นปั๊มของไคลฮาร์เวิร์ดนะครับ ก็จะมี ส่วนการ์ดต่างๆก็จะเป็นมีการ์ดโลโก้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ์ดแบบทับอ่าการ์ดธรรมดานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ base card อย่างนี้ครับ สีขาวเก็บไว้เก็บสะสมได้ครับ แต่ละทีมชื่นชอบคนไหนอะไรยังไงครับ สะสมได้ ในซองซองหนึ่งหรือในกล่องกล่องหนึ่งเนี่ย base card จะมีเยอะพอสมควรนะครับ ให้เราสะสมครับ เขาเรียกว่าเป็น base card นี่ครับ ก็จะเป็นรูปนักเตะสโมสรต่างๆครับ อ่า นี่ก็เป็นการ์ดเงินครับ การ์ดพิเศษครับที่มามีในซอง เควิน เดอบรอยน์นี่ สวยงามครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Mega Tin มีการ์ดให้ค่อนข้างเยอะนะครับ Mega Tin แพ็คหนึ่งเนี่ย นี่เป็นเมนดี้นะครับ แสงอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับทุกคน อ่า ก็โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย การเปิดการ์ดนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่แพงหน่อยนะครับ เขาก็จะใส่ถุงมือกันนะครับ แล้วก็จะมีซอง อ่า พลาสติกที่คอยใส่ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแบบไม่ค่อยแพงมาก เราคิดว่าราคาไม่ค่อยสูงมากเนี่ย เราก็เปิดมาเปิดได้เลยแบบนี้นะครับ เราสะสมเอาความชอบของเราและความสนุกของเรานะครับ อ่า ต่อไปนี่ครับ ไมค์แกะกล่องครับ mini tin ครับ ผมเปิดครั้งแรกนะครับ อันนี้ Mega Tin นะผมซื้อมานานแล้ว แต่ mini tin ผมจะเปิดให้ดูครับ รุ่นของผมเนี่ยเป็นรุ่นสีเขียวครับ แน่นอนครับ mini tin นี่ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ จะมีสี่แบบครับ ผมก็กะจะสะสมไม่ครบนะครับ แบบของผมที่ซื้อมานี่ก็คือแบบของ Trent Alexander Arnold นะครับ เขาการันตีว่าได้ Trent Alexander Arnold ใบ limited แน่นอนนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่เป็นไง เปิดหัวมาใบแรกก็คือ Trent Alexander Arnold เลย กล่องนี้เป็นกล่องเล็ก จริงๆ ถ้าถามผมนะครับ กล่องใหญ่ Mega Tin เนี่ย คุ้มเยอะ คุ้มกว่าเยอะมาก เพราะดูกล่องเล็กน่าจะได้การ์ดน้อยนะครับ ดูครับ แค่นี้เองนะครับ อ่าเราก็มาแกะกันเลยครับ เขาชูโลงมาให้ด้วย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้ว เราลุ้นเราจะได้ลายเซ็นกับ อ่า เศษเสื้อผ้าบ้างไหมนะครับ หรือว่าโล่บ้างไหมครับ อยากได้กับเขาเหลือเกินครับ มาดูครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่ใบสวยๆ อันนี้ใบอะไรไม่รู้ สวยมากครับการ์ด และที่สำคัญก็เป็น base card ครับทั่วไปครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ของเครซี่นี่อะไรใครครับ เนมันจากุยเดจีกูเดตกูเดต อ่าสวยนะครับการ์ดวิบวับเป็นการ์ดแชมเปี้ยนลีกนะครับ เราก็จะได้อย่างเงี้ยคละกันมานะครับ ทำไมมันกลับหัวกลับหางกันล่ะครับ เปเป้ครับปอประมุก ดานิเอลปาเคโลเนี่ยก็เป็น base card ทั่วไปครับ เราจะผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ เลอรอยซาเน่ครับ อันนี้เป็น Limited Edition ด้วยครับ แอล อี สิบเก้า นี่คืออะไร Limited Edition เดี๋ยวผมต้องไปหาดูนะครับ แอล อี สิบเก้า แต่ไม่มีทับนะ เป็น แอล อี สิบเก้า ก็คือเล็บถึงชาติไปเป็นการ์ด Limited Edition นะครับโอ้สวยงามครับ ก็เป็นนี่ครับ การ์ดทั่วไปครับ base card ตามสไตล์ ยังไม่ได้ liverpool ครับที่ชื่นชอบ เลสเตอร์ นิวคาสเซิลก็ชื่นชอบ ลินเดเลิฟ อาจจะกลับหัวกลับหางหน่อยนะครับไฮฮาวเวิร์ด อ้าว นี่เราก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ได้การ์ด base card ธรรมดาต่อไปครับ เป็นการ์ดพิเศษเรามาดูกันบ้างเราจะได้ใครครับ โอ้โห Next Gen ครับ เฟอร์รานตอเรส อ้าว ย้ายไปแล้วครับ ย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาแล้วครับ เฟอร์รานตอเรส Next Gen นะครับตัวนี้สวยมากวิบวับ เซซ่าอาปิโกต้ากับ ลิสเจม สวยงาม โรมาลูลูกากู สมัยอยู่อินเตอร์นะครับ เจมี่วาร์ดี้นี่อยากได้อยู่ สวย ก็ เดลิเทเลมอง แล้วก็การ์ดลายเซ็นเราได้ครับ เป็นอัลฟองโซเดวิสครับนี่ การ์ดลายเซ็นครับ ลายเซ็นแบบปั๊มนะครับ ก็ถือว่าเกลือครับ <laughs> ก็เอานะครับผม โอ้โหอ่าจะบอกเกลือก็ไม่ได้เพราะว่าผมตั้งใจที่จะสะสมเพราะว่าผมชอบฟุตบอลอยู่แล้ว แล้วก็จริงๆผมไม่เคยได้เรียนรู้ว่าจะมีการ์ดอะไรแบบนี้นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ก็ถือว่า ถูกใจครับผม อันนี้ก็เป็น การ์ดของกล่องเหล็ก mini tin นะครับผม ราคากับภาพเดี๋ยวเราเราขึ้นให้ดูอยู่แล้วนะครับ ส่วนนี่ครับเป็นการ์ดซองนะครับ วันนี้เราจะเปิดให้ดูสักซองหนึ่ง เป็นการ์ดซองราคาผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมขึ้นราคาให้ดูนะครับ เพราะว่า ผมก็ซื้อครั้งแรกนะครับ ก็ให้ดูสักซองหนึ่งแล้วกันนะครับ จะไม่เปิดหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปจะนานไปนะ จริงๆตั้งใจจะทำคลิปแบบเมกะตินสี่ชุดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันนานเกินไปครับ ผมก็เลยแบบ ยังไม่ตัดสินใจทำอ่าเริ่มมาที่เป็นจอร์จินโญ่ครับ เป็น base card พวกนี้ครับ นี่ และในซองหนึ่งซองเขาจะมีให้ลุ้นนี่การ์ด สวยๆครับ เริ่มกันที่ครับ อีกายกูดูกันครับ เป็นการ์ดเงินครับ วาดี้ซ้ำ แคปเปอร์ชไมเคิลแล้วก็โอ้โห เป็นดาบิด ซินบราครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น ลายเซ็นหรือว่าของแท้หรือว่า ว่าอะไรจากแพ็คณวันนี้นะครับผม ตอนนี้ MatchAttax ครับเราสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เขามีโปรโมชั่นนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมว่าคุ้มมากนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นอ่ะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับ แต่ว่าผมซื้อไปตอนแรกเขาบอกมีโปรโมชั่นเดียวแต่ว่าพอเขาแถมมาให้จริงๆนะครับ ผมได้ของแถมครับ เยอะมากครับทุกคน นี่ครับมูลค่าเยอะมากครับ การ์ดสามใบสามซองครับ การ์ดในชุดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะสามซองนะครับ เนี่ยครับ ก็ตกหลายร้อยแล้วนะครับ ทุกคนแล้วแถมนี่ครับ ตัวหลักเลยครับที่ผมโอ้โหสุดยอดมากครับเขาแถมครับ การ์ด New Thinking ครับคริสเตียโนโรนัลโดกับ เลโอเนลเมสซี่ครับ โอ้โหคู่กันเลยครับสองนักเตะตลอดกาลของเราครับ เขาแถมให้เลยครับตอนนี้ทุกคนถ้าไปซื้อตอนนี้ครับโหมีโปรโมชั่นแถมให้สุด ถือว่าผมดีใจแล้วก็สุดยอดมากนะครับ และนี่ครับ หนึ่งในของแถมอีกอันหนึ่งครับ คือผมทองได้ของแถมเยอะมากครับ ก็เป็นการ์ดโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ก็คือ Art a s e v i s e l ครับ แล้วก็การ์ด MatchAttax ซีซั่นเก่านะครับ นี่ครับอ่ามีมาให้สะสมกันด้วยนะครับ ดูครับ ซีซั่นสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนี่ครับ มีมาให้สะสมกันด้วยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ ครับนี่ก็คือสมุดที่เราสะสมแล้วนะครับอาจต้องมืดนิดนึงเพราะว่ามันจะท้อนแสงนะครับ เป็นก็เลยถ่ายให้แบบนี้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ที่สมุดครับไม่ต้องห่วงครับ จะมี checklist นะครับ นักเตะต่างๆนะครับ คือเขาจะมี checklist การ์ดมาให้ครบเลยนะครับ ว่าเราควรจะใส่เลขอะไรครับ ตอนแรกผมใส่มั่วครับ ตอนนี้ผมเริ่ม run ตามเลขการ์ดนะครับ ทุกคนมันจะมีเลขการ์ดอยู่นะครับ ตามแต่ละใบครับอ่ามืดๆนิดนึงแล้วก็ run เลขการ์ดไปเลยครับ ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเนี่ยหนึ่งหนึ่งแผ่นอย่างเงี้ย เราจะใส่แค่แค่หน้าเดียวนะครับ มันอาจจะดูสวยกว่าแต่ ทีนี้มันไม่พอนะครับ เหมือนกับว่าแฟ้มเนี่ยเขาเขากำหนดให้เราแล้วครับว่าเราต้องใส่หน้าหลังครับ อย่างเช่นมันจะ run ตแมนซิตี้กับแมนยูอย่างเงี้ยครับ จะจะต้องใส่หน้าหลังมันถึงจะพอการ์ดทั้งหมดนะครับ นี่แล้วก็เขาก็ไล่การ์ดเป็นทีมทีมเป็นการตาม checklist นะครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษก็สำหรับผมผมไว้ข้างหน้าชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับพวกการ์ดลายเซ็นพวกการ์ด หนึ่งร้อย Club ก็จะอยู่หน้าหลังๆครับ การ์ดลายเซ็นการ์ด master ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่หน้าหลังๆอ่านี่เป็นการ์ดลายเซ็นนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งสองสามใบสี่ใบฮะการ์ดลายเซ็นได้สี่ใบการ์ดลายเซ็นแบบปั๊มนะครับ ก็ถือว่าสวยงามทีเดียวครับสมุด ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมครับ